โอนให้เดือนละแสน แฉนักร้องรับเงินรัฐมนตรี ผู้เกี่ยวข้องนักเคลื่อนไหวทางการเมืองร้องอิสราให้ช่วยตรวจสอบนักร้องเรียนปริศนารับเงินรัฐมนตรีนานกว่า 3 ปี เผยมีหลักฐานโอนเงินเข้าบัญชีให้เดือนละแสน ข้อมูลทางการเงินของนักเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือที่ถูกตั้งฉายานักร้องเรียนรายหนึ่ง ที่มีบทบาทสำคัญในการยื่นเรื่องร้องเรียนคดีการเมืองต่างๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เมื่อสำนักข่าวอิสราได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือนักร้องเรียนรายนี้ว่ามีเงินหลักแสนบาทจากเครือข่ายนักการเมืองรายหนึ่งที่มีตำแหน่งเป็นถึงระดับรัฐมนตรีโอนเข้ามาในบัญชีของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้เป็นรายเดือนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นค่าอะไรเกี่ยวกับการที่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้คอยไปยื่นร้องเรียนให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบนักการเมืองที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับรัฐมนตรีรายนี้หรือไม่ เท่าที่เห็นเงินจำนวนหลักแสนบาทถูกโอนเข้ามาในบัญชีเงินฝากของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้ต่อเนื่องหลายเดือน ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2562 จนถึงปัจจุบัน ผู้เกี่ยวข้องกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้ระบุ ผู้เกี่ยวข้องกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้กล่าวต่อว่า เหตุผลที่นำข้อมูลนี้มาเปิดเผยกับสำนักข่าวอิสราเพราะต้องการให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อทำความจริงให้ปรากฏ และต้องการให้หน่วยงานตรวจสอบอย่างกรมสรรพากรสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย ซึ่งเชื่อว่านอกจากนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้แล้วยังมีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายอื่นๆที่ได้รับเงินจากเครือข่ายนักการเมืองรายนี้ด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการเปิดเผยข้อมูลของแหล่งข่าวรายนี้มีการนำรายการโอนเงินของเครือข่ายนักการเมืองเข้าบัญชีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้บางรายการมาแสดงเป็นหลักฐานหนึ่งในนั้นคือรายการโอนเงินเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2563 มีการโอนยอดเงิน 100,000 บาทเข้าบัญชีธนาคารเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรายนี้มีเงินติดบัญชีอยู่จำนวน 68,000 บาท